ตื่นเช้าจังเลย
วันนี้พวกเป็นยังไงบ้าง
โย่เดี๋ยวอะไรวะน่ะ
มีอะไร
ทำไมเสียงเข้มจังเลยอ่ะ
อ๋อมันก็เข้มแบบนี้ทุกเช้าอะแหละ ของนายไม่เป็นเหรอ
ไม่บอกนี้นึกว่าภาค Ford Ranger Raptor นะเนี่ย
เออเข้าใจเลยบางที
ไม่ใช่ว่าเป็นอาการของโควิด สิบเก้า ใช่ไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิแดเนียลมันเช้าไปให้ฉันได้ enjoy กับเช้าที่สดใสจะได้ไหม
ได้ก็ได้
ฉันจะชงชาให้แดนิสด้วยนายเอาไหม
ไม่เอาครับพี่กิตโทนไม่ไม่เอาพ่อหนุ่มเสื้อฮูด
บอกให้รู้ไว้นะแดนิสดูจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เสียงอย่างแย่เลยพยายามอย่าไปสนใจเสียงของเขานะฉันว่าเขารู้สึกอาย
มีแย่กว่านี้อีกเหรอ
โอ้โหสวัสดี
เชื่ออะไรวะนะ
หวัดดี
เสียงหล่อเท่จังเลย
เอาล่ะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
รู้แล้วเสียงฉันมันเปลี่ยนไปตอนที่ไม่สบาย
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกสังเกตแทบไม่ออก
อย่าเป็นห่วงไปเลยพวกนายไม่ติดฉันหรอกนะ
ไม่ได้ห่วงตรงนั้นต่างหาก
ฉันชงชามาให้นาย
ขอบคุณมากนะ
นี่ฉันบ้าไปแล้วเหรอ
ใจเย็นๆแค่ฉันได้จิบชานี้นิดหน่อยเดี๋ยวเสียงฉันก็กลับไปเป็นปกติแล้ว เออ
เห็นไหม
ได้ยังไงเนี่ย
แล้วก็ฉันใส่ดอกอิชินาเซียในชาของนายด้วยนะมันทำให้นายรู้สึกดีขึ้น
เออฉันว่ามันเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
นี่ชาหรือฮอนคูแล้วพวกนายมีอะไรอยากเมาไหม
พวกนายรู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนไบรอันไปโดนตัวไหนมา
ไม่นะทำไมอ่ะ
ดูเหมือนว่าเขาจะมันกับคอนเสิร์ต death metal มากเกินไปหน่อยอ่ะ
ได้อยู่จนลานบวชเลยว้าย นี่นายน่ะขอจังๆตรงคอหอยสักทีนึงดิไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ ว้าววันนี้เสียงเขาต้องแหบแน่ๆเลยพนันได้เลย เอาเฮ้ยเอาพูดถึงก็มาเลยเว้ย กูแดกคนนี่แดกโลมา